รีวิวตุ๊กตุ๊กนะครับ มีคนก็อยากรู้นะครับว่า ตุ๊กตุ๊กนี่ใช้เครื่องอะไรนะครับผม แล้วก็ มีกี่เกียร์เกียร์เป็นยังไงนะครับผม ก็ตุ๊กตุ๊กนี่ก็ เป็นเครื่องที่วางอยู่ตรงกลางนะครับ เครื่องเขาจะอยู่ตรงนี้นะ เครื่องอยู่ตรงนี้แล้วก็ เป็นเป็นเครื่องแบบท่อนเครื่องเนี่ยมันจะมันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับรถกระบะเลยนะครับเป็นเหมือนรถกระบะเลยมีมีเกียร์ต่อไปหาเฟืองท้ายเหมือนรถกระบะเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ รถคันนี้เพิ่งต่อมา ต่อมาได้ประมาณเกือบสองปีแล้วครับ สภาพก็ยัง ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้อีกหลายปีครับ สิบปีเลยแหละ นะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นป้ายสกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ข้างบนมีไฟสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแกนะครับ ไฟ นี่นะครับมันเครื่องมันจะวางเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนรถกระบะเลยนะครับจะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะ หม้อน้ำอยู่ข้างหน้าเลย ประมาณนี้ครับ แล้วเกียร์ก็ ปกตินะครับเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์แต่ว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้เพื่อ เพราะว่าตุ๊กๆเนี่ยมันใช้แก๊สนะครับ เวลาที่เราเอาเกียร์ไปไว้ตรงนั้นน่ะ อายเครื่องมันจะเข้าจมูกคนขับนะครับเขาก็เลย ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อ ความ เอ่อยังไงอะเพื่อสุขภาพของคนขับนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าอยู่ตรงนั้นนะมันเวลาที่เราหายใจเข้าไปมันสูดดมแก๊สเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับผม ก็เลยต้อง ทำออกมาแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ กระบะนี่ทำจากสแตนเลสทั้งคันนะครับ ทำจากสแตนเลสแท้เลยเกรดสามศูนย์สี่ทั้งคันเลยนะครับยกเว้นอันนี้นะ ยกเว้นอันนี้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กชุบนะครับเป็นเหล็กชุบ ภายในครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เกี่ยวกับ พวกระบบแก๊สแล้วก็ระบบไฟอะไรพวกนี้นะครับผมระบบไฟสปอตไลท์อะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็นแกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ที่เหยียบเท้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะ เป็นคลัตช์นะครับผม ฝั่งขวาก็เป็นเบรกครับ คันเร่งอยู่ที่มือนะครับผม เกียร์นี่ก็ เกียร์นี่เป็นสี่เกียร์ครับ อันนี้เกียร์ถอยหลังนะ อันนี้เกียร์เดินหน้ามันจะอยู่ตรงนี้ เกียร์เดินหน้าผลักมาซ้ายสุดนะครับผม แล้วเกียร์สองก็ดึงดึงมา ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ เกียร์สอง ส่วนเกียร์สามก็เข้ามาตรงๆ แล้วก็ผลักไปผลักไปซ้ายหน่อยนึงครับ เอ้ยผลักไปขวาหน่อยนึง แล้วก็ดันดันขึ้นข้างบนนะครับผม ส่วนเกียร์สี่ก็ ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ดึงขึ้นมาแบบผลักเข้าหาตัวหน่อยนึง อ่ะประมาณนี้นะครับ เกียร์สี่ ส่วนเกียร์ถอยก็ขวาผลักไปขวาสุดแล้วก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับผม ก็ประมาณนี้เกียร์มันมีสี่เกียร์นะห้าเกียร์กับเกียร์ถอยหลัง โอเคครับ ก็อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดดูเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องครับ แป๊บนึงนะครับ เครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เครื่องเป็นเครื่อง สามสูบนะครับ เป็นเครื่องสามสูบ สิบหกเอ้ยสิบสองวาล์วนะครับสิบสองวาล์วหกร้อยหกสิบ cc นะครับผม หกร้อยหกสิบ cc นะฮะ นี่นะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นใบพัดพัดลมครับ มันจะวางเครื่องเหมือนกับรถกระบะเลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ครับ เกียร์เขาจะประมาณนี้นะครับ เกียร์ มีสี่เกียร์ครับ นี่นะ กองเป็นกองเปลือยนะ เพราะเป็นกองแบบว่า เป็นกองอากาศอ่ะ มันจะวิ่ง มันจะวิ่งไม่ค่อยดีนะครับผม ก็เลยต้องมาแปลงมาใส่เป็น เป็นกองอันนี้นะ มันจะมันจะดีกว่านะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นคันเร่งนะ เป็นคาบูครับ เป็นแบบคาบู ตรงนี้เป็นไดชาร์จนะ ไดชาร์จ เอ หม้อน้ำก็จะประมาณนี้ครับ นี้เครื่องสามสูบนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ใช้หัวเทียนสามตัวนะ โอเค นี่ครับเกียร์ เกียร์ลูกเล็กมากครับ เกียร์ลูกไม่ใหญ่ เกียร์ลูกเล็ก เดี๋ยวผมไม่ไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับ โอ้ฝั่งนี้ชัดเลยครับ เกียร์นะครับ แล้วเป็นเพลาต่อไปหาเฟืองท้ายนะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นเป็นคาบูครับ เป็นคาบู ไดชาร์จ หม้อน้ำ พัดลมนะครับ นี่เป็นคลัตช์นะครับนี่ เฮ้ยฝั่งนี้เป็นเบรก ใช่ป่าวะเออใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเบรกนะครับ เบรก เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะ ให้ฟังเสียงเครื่องครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ